نحن الآن في أسوان กับป่ารถทอล์ก อี พี สองนะฮะ ตรงเนี้ยมันจะเรียงเรียงสิงโต
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไป อีกที่หนึ่งนะครับผมเรากำลังจะไปลุกซอร์ครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟครับผม เรากำลังจะไปซื้อตั๋วไปไปยังลุกซอร์ครับ เดี๋ยวเราจะไปพักที่ลุกซอร์อีกสองสามวันครับผม
نحن الآن في أسوان في محطة المحطة كولومبا مع أصدقاء الأزهريين. ตอนนี้ครับก็ <laughs> อยู่ที่สถานีรถไฟโคลัมบ้าในณเมืองอัสวาน ก็สถานี next station ของเราก็คือสถานีเอ่อลุกเซอร์ลุกเซอร์เพื่อเราจะทำการผจญภัยใน อี พี ต่อไปครับผมก็ดูบรรยากาศร้านก่อนที่เราจะไปครับ
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ลุกซอร์นะครับผมแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะครับผมอันนี้อยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์ เดี๋ยวเราจะสั่งเบอร์เกอร์กันครับผม ร้อนไหมมาดิ
ร้อนที่สุด
เหนื่อย
ร้อย ร้อยเจ็ดห้า
ไม่ครับ อันนี้เป็น เบอร์เกอร์ครับผม ใหญ่มากเลยครับ เป็นมื้อแรกของวันนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะกินกันครับผม
นะขอทายก่อน
มีเฟรนช์ฟรายด้วยครับ นั่ง อากาศที่นี่ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถที่นี่ครับ นี่เราก็กำลังจะขึ้นเรือครับผม ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมเราแล้วครับผม กำลังเดินเข้าไปเลยครับ ครับรีวิวห้องครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราเช่าครับผม โรงแรมที่เราอยู่ครับ เป็นไงบ้างชัชวาน
يمين مية مية.
ไม่อยากไม่อยากจะมีชุกรอนชุกรอน
مية مية.
เตียงนุ่มแล้วเปล่าไปดิ นุ่มไหม
الحمد لله
ดีให้ผมเตียงเล็กอ่ะ
นุ่มมาก
เออก็เย็น
โอ้ใหญ่อะ
เย็นมากเลยครับ
ตามสภาพอ่ะ
เย็นฉ่ำเลย
ผมนอนกับไปว่างดีกว่า
มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ มีตู้เย็นด้วยนะครับ ให้บังอาบาดี้ทดลองว่านุ่มแค่ไหนครับผม
อย่าเลยไม่ต้องลง
จัดหน่อยครับบัง เตียงอีเตียงอียิปต์จะนุ่มแล้วเปล่าเออโห โอเค
ไม่ต้องลงนะ
ข้างนอกมีวิวให้ดูด้วยนะครับ
ไม่มีสัตว์
วิววิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงแม่น้ำนาย
มีแม่น้ำครับผมข้างนอก ดูครับผม แต่ว่าไม่เห็น อ่าบังชัชวาน จัดเลยครับ โอ้โห <laughs> มีทีวีด้วยครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันที่หกของพวกเราครับผมที่อยู่อัสวานครับ วันนี้เราก็จะไป มาป่ายครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือครับผมเพื่อจะไปเดินทางไปมาบัดครับผม ตอนนี้กำลังเดียวราคากันอยู่ครับกับเอานำ <laughs> ดูวิธีขึ้นเรือครับ
มาทริปนี้มีแต่ลุยไปยี่
ธรรมดาโลกไม่จำครับ ต้องดูท่าขึ้นเรือ ครับตอนนี้ก็ถึงหน้าประตูแล้วครับผม เราจะซื้อตั๋ว ตั๋วก็จะราคานี้เลยครับ
นี้เรากำลังอยู่หน้าแพ็กเกจ ซื้อตั๋วกำลังจะเข้ามาบัดกันนักนะซึ่งมีพื้นที่ราวๆมากกว่าห้าสิบตารางอ่าคือใหญ่มาก ใหญ่มากเลยก็เดี๋ยวเราซื้อแพ็กเกจก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก็จะมีแบบแบบผังของพื้นที่ให้ชมก่อน นะข้างในจะมีแบบผังให้เราดูทั้งหมดเลยว่าข้างในเป็นยังไงเมื่อเราผ่านเข้าข้างในปุ๊บเราก็จะเลี้ยวขวาแล้วก็ไปสู่พื้นที่กันนักตั้งเริ่มตั้งแต่ประตูเมืองไล่เข้าไปเลยก็เดี๋ยวเราไปชมต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์
ที่นี่แหละครับผมก็จะมี เรือ <laughs> แล้วก็มีแผงผังครับผมแผงผังที่นี่
เดี๋ยวเราไปใช่ไหมเราจะเดินนี่คือหน้าประตู แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเรียงเรียงสิงโตเหมือนเหมือนเป็นไอเนี้ยเข้าไปเลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นประตูใหญ่ของเขา
อืม
แล้วก็มันจะไล่เสาเสานั่นใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะข้างๆอ่ะมีเสาเยอะเลย
อืม
ข้างในอ่ะมันมันจะกว้าง แล้วเราก็จะไปจนถึงนู่น แล้วก็มันจะมาไปสุดตรงกลางนู่นอ่ะ เดินประมาณหลายโลอยู่สิบโลได้เยอะไกลมาก นี่มันจะมาสุดตรงนี้ มันจะมาสุดตรงนี้ พอมามาสุดตรงนี้ใช่ไหมถ้าไปถ้าไปแล้วไปอีกอ่ะมันจะเป็นแต่ว่ามันเป็นซากปรักหักพัง
อืม
แต่ว่าเข้าไปตรงนู้นอ่ะมันจะมีแม่น้ำแล้วก็เข้าไปตรงนู้นอีกมันจะมี การชมชมชมหนังโรงละครของมัน
แต่ว่าคืนนี้เราไม่ได้ดูนะ
อ่ะแต่เราไม่ได้ดูมันเราไม่ได้ดูละครไงเราไม่ได้มากับบูธ
เรามาถ่ายรูปอย่างเดียวใช่ไหมโอเค
เออมาถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ว่าถ้าไปฝั่งนั้นน่ะมันก็จะมีซากปรักหักพังด้วยแล้วก็ไปตรงนู้นอีกอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าไปดูของจริงมา
โอเคครับ
เราไปดูหนังอันนี้เราไปดูหนังตรงนี้ อันนี้แล้วมันจะมีฉายอยู่ตรงนี้จออยู่นี้หนังอยู่นั่น เพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนเป็นไอ้นี่นะ ครับก็สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ประตูหน้าเมืองการเน็กเมืองการเน็ก Temple เมืองพระวิหารนะก็ถ้าเราเห็นรอบๆนะนี่คือช่วงนี้เป็นช่วงรายอฮัจยีฮะก็จะทำการเชือดแพะซะส่วนใหญ่ถ้าสังเกตดีๆหัวหายหมดเลยเพราะเขาเขาเน้นการทำแกงหัวแพะก็เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างในฮะหัวหายเยอะฮะเดี๋ยวไปดูฮะ Ah, Assalamualaikum. Jadi kita ni baru masuk dah, baru masuk. Jadi belakang kita ni nampak banyak tiang. Iaitulah sebenarnya yang yang nak buat sejak tapi tak boleh. Jadi ada tiga aja. Ha, tu tengok, tengok tiga lah.
อืม
Jadi hak hak kamu sungguhnya ดูความดูความดูความที่มันอยากจะยิ่งใหญ่แต่ว่าโดนบาลอต่างๆจนทำให้มันมีแค่นี้อ่า
อินชาอัลลอฮ์ครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวไปดูต่อไป เท่าไหร่ นะ ครับผม อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่หน้าบ่อ บ่อทำการของพระราชาครับก็มันมีความสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเวลามียูนุบหรือฮาดัสใหญ่ พระราชาก็จะลงไปพร้อมกับนาวายตุรอฟอาจนจบคำ
เอาอาบน้ำยุบด้วย
อ่าที่นี่เลย จะถ้ามองถ้ามองธรรมดาอาจจะมีความสำคัญนิดนึงฮะอันเนื่องมาจากว่า เอ่อบ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำมรกตด้วยฮะสังเกตดีฮะจะเป็นสีเขียวด้วย
ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากที่นี่แล้วครับผมแล้วก็ ระหว่างทางก็มีของขายของเสื้อผ้าแล้วก็ของฝากครับผม ครับตอนนี้เราก็กำลัง ดิวราคากับอาหรับก่อนครับผมจะขึ้น รถม้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้ราคาดีหรือเปล่า เราจะกลับไปในเมืองลูกซอครับผมกับ รถม้าเนี่ยครับ อิชริมบัส
أيوه عشرين صح؟ يلا
อันนี้คนนี้เขาให้ราคาดีกว่าผม เดี๋ยวเราจะขึ้นกับเขาครับ เลยครับเลย ขึ้นขึ้นเลยครับ
เดียว
ล้อเป็นไงบ้างครับวันนี้
ล้อล้อแย่แล้ว
ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับดูครับเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
ชื่นสดชื่นครับอากาศร้อน ไปยี่ไปยี่ไม่ได้ไปยี่
พบกับป่าร็อกทอล์ก อี พี สองนะฮะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานสมาคมรุ่นหกแปดที่ค่อนข้างจะ
วุ่นวายเลย
วุ่นวายนิดนึงแล้วก็ลุยกันเละเทะฮะ อยู่กับเอ่อสายอะไรนะเอ่อมี เอ้ยไม่ใช่สายเหลืองอะทัศนศึกษา อ่าทัศนศึกษาก็อยู่แล้วก็ฝ่ายฝ่ายอะไร
ทะเบียน
ฝ่ายทะเบียนอ่าแล้วก็ฝ่าย
เอ่อเทคนิค
เอ่อเทคนิคอ่าฝ่ายเทคนิคฮะซึ่งฝ่ายเทคนิคเราก็เป็นที่มาโชว์อยู่แล้วว่าชื่ออัห์มัดไอ้ไม่ใช่ <laughs> ชื่อชื่อเบลล่าชื่อเบลล่าอะไร
ไม่ไหว ไม่ใช่
ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดฮะเพื่อไปหาอะไรกินรองท้องหน่อยไปยี่ว่าไม่ไหวแล้วฮะตอนนี้
เจอกันเจอกันนะ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ ตรงกลางของเมือง อัสวานครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อนครับ ตอนนี้หิวมากเลยครับ กำลังเดินไป หาร้านข้าวครับผมตอนนี้อยู่ในเมืองของลุกซอร์ครับ
ตามสบายตามสบาย ตามสบายเดี๋ยวไปรวมกันตรงนู้น
اه اثنين كشري كبده كشري كبده كبير.
ครับตอนนี้อาหารเราก็ถึงแล้วครับผม เราจะกินแบบง่ายๆครับผมอันนี้เป็น อันนี้เป็นกุชารีเอตอเกงครับผม ครับกินอะไรครับวันนี้วันนี้ครับ
ก็วันนี้เรามาพบกับเมนูพื้นเดิมของชาวอัสวานเอ้ยไม่ใช่ชาวลุกซอร์ครับเขาเรียกว่าตอกินกิบดาครับผมซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่มีที่อื่นเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีที่กอฮิรอด้วยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราอันนี้ก็เป็นกุชารีฮะกุชารีกิบดา
อะไรกินเด้อ
อันนี้ก็มายะ
สา
<laughs> มายะซะ มายะกบ
สา
กบไป
เอาก็ไปโอเคครับเชิญเลยครับ
<laughs> ยะลอยะลอ